สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to เมียฝรั่ง Tukta in USA. Enjoy!
สวัสดีครับครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA เนาะค่ะมื้อนี้ Tukta ก็มีเรื่องมีเล่ามาแชร์กับท่านผู้ชมมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะเนาะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยเรากันเนาะค่ะคลิปที่ว่าเป็นหยัง Tukta คือไปตรวจโควิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ Tukta สิเดินทางไปหาผู้ใดเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวกะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอเนาะค่ะเนาะฟังเรื่องเล่าวต่อไปเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็อยากสิ มาแชร์บักแอปเปิลนำค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะบักแอปเปิลด้านหลัง Tukta เนาะค่ะบักแอปเปิลอยู่บ้านเองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Tukta สิพาท่านผู้ชมมาเก็บบักแอปเปิลเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาจังเข้าไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอนำกันเนาะค่ะเนาะ บักแอปเปิลเนี่ยค่ะกับบักแอปเปิลอยู่สวนบ้านนี่เองเนาะค่ะเนาะก็คือแบบว่า Tukta ว่าสิเก็บ ไปกินกับน้ำพริกกะปิเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ มีสองสามต้นเนาะค่ะเนาะ ย่อยหยับยางอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยมันก็อาจสีสันบ่งามดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพวก Tukta บ่ได้ฉีดยาอีหยังก็คือปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ หลายหลายดกดกค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยค่ะ เก็บไปกิมกินกับกะปิเนาะค่ะเนาะไปตำกินกับกะปิน้ำเนาะค่ะเนาะโอ้ยเป็นตาแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย เห็นบ่ค่ะ ลูกอาจสิบ่สวยบ่งามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งพันสีเขียวเนาะค่ะเนาะย่อยเต็มอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย พุ่นค่ะย่อยหยับยางอยู่ ฝนก็ตกเด้อท่านผู้ชมเอ้ยฝนตกเล่นปล่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปอยากเฮ็ดวิดีโอเนาะอันนี้ก็คือต้นแก่นตะวันเนาะค่ะเนาะต้นใหญ่ๆ เต็มอยู่ค่ะบ้าน Tukta หกน้ำต้นแก่นตะวันนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็บอกเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่อยู่บริเวณ USA เนาะค่ะเนาะ อยากได้ก็บอกเดี๋ยวสิจัดส่งไปให้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ไปปลูก พุ่นท่านผู้ชมเต็มอยู่มันสีเขียวค่ะท่านผู้ชมอาจสีแนมบ่ค่อยเห็นดอกเพราะว่ามันสีเดียวกันกับใบเลย เต็มอยู่ท่านผู้ชม ย่อยหยับยางอยู่ เก็บไปน้ำเก็บกินไปน้ำท่านผู้ชม คิดฮอดสมัยที่อยู่เมืองไทยสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่ร้อยเอ็ดเนาะท่านผู้ชม หาผลไม้กินก็บ่มี
Flower.
ท่านผู้ชมลูกข่อย
It's a big flower.
สิออกมาข้างนอกอีหยังก็บ่ ได้จอบ
Mom, it's a big flower.
Yes, a big flower. จอบข่อยเพิ่นอยากออกมาข้างนอกนำอุ้ยดอกไม้งามงามค่ะท่านผู้ชมดอกเบลอเบลาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in USA เนาะค่ะ Tukta กสิมาต่อเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ Tukta กสิมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยัง Tukta คือไป test โควิดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ย่าค่ะ แม่แฟน Tukta นะคะเราโทรมาขอร้องให้ Tukta ไป test แล้วก็เราโทรมาขอร้องให้ Tukta เนี่ยค่ะ คือไปงานไว้อาลัยหรือว่าไปงานศพปู่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมมันคงสิสงสัยว่าเอ้า คือแบบเห็นเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอไปเดือนที่แล้วแล้วว่า ปู่เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะค่ะปู่เสียชีวิตแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้จัดงานศพหรืองานไว้อาลัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าปู่นะคะที่เพิ่นก่อนเพิ่นเสียไป เพิ่นได้มีคำสั่งเพิ่นได้สั่งเสียไว้เนาะค่ะเนาะว่าห้ามบ่ต้องจัดงานศพอีหยังให้ลาวเด้อประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตไปก็คือ ให้เผาแค่นั้นเราก็จบเนาะค่ะเนาะคือบ่ต้องเฮ็ดพิธีอีหยังเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะแล้วเราก็เสียชีวิตช่วงที่พวกลูกๆหลานๆเนาะค่ะเนาะหรือว่าญาติๆกำลังไปช่วงเวเคชั่นพอดีเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เลยยังบ่ทันได้ตกลงกันว่าสิจัดงานให้ลาวดีบ่เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะหลังจากที่ทุกคนไปเที่ยวกลับมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เลยพากันตกลงกันแม่แฟน Tukta กับพี่สาวเพิ่นเนี่ยค่ะ ตกลงกันว่าสิเฮ็ดงานศพงานไว้อาลัยให้ปู่เนาะค่ะเนาะให้พ่อแฟน Tukta เองนี่แหละค่ะถึงเพิ่นก็ได้สั่งไว้ว่าบ่ต้องเฮ็ดงานศพบ่ต้องจัดงานศพให้เพิ่นเนาะแต่ว่าแม่แฟน Tukta กับพี่สาวเพิ่นก็ยังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะTukta ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนี่แหละสิ่งที่ Tukta ต้องไป test โควิดและเพิ่นบอกว่าทุกคนที่มาญาติที่มาเนี่ย เพิ่นอยู่แต่ละที่แต่ละรัฐแต่ละรัฐหมายถึงว่ารัฐอยู่ในอเมริกานี่ค่ะ อยู่ไกลกันเพิ่นนั่งเครื่องบินมาแล้วก็คนอื่นเพิ่นก็มานำมันหลายคน เพิ่นก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ไปเฮ็ดโควิด test ทุกคนเฮ็ดคือกันทุกคนเนาะค่ะเนาะไป test ทุกคนเนาะคนคงสิบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้พอดีก็สิมีแต่ญาติๆเล็กๆน้อยๆมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิ่งที่ Tukta เสียงมาจ่มให้ฟังเนี่ยว่าเป็นหยังคือสิได้จ่มให้สามีอีก ก็เพราะว่างานนี้ค่ะท่านผู้ชม Tukta สิได้ไปกับลูกเด้อค่ะ เด้อคุณสามีบ่ได้ไปนำค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะ Tukta เลยต้องเอามาจ่มให้ท่านผู้ชมฟัง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว Tukta ได้ไปกับลูกอีกแล้ว สามีบ่ได้ไปอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมสิคิดว่าจังใดเนาะค่ะเนาะคือแบบ Tukta ต้องไปเจอกับญาติพี่น้องลาวอีกแล้ว แล้ว Tukta ภาษาก็ยิ่งบ่เก่งเนาะค่ะเนาะคือแบบ คือเฮามีความรู้สึกอึดอัดแล้ว Tukta นะคะ ก็คิดว่าสิเซาโรงแรมเนาะคำสั่งแม่ย่าก็บอกอีกว่า เธอบ่ต้องเซาโรงแรมดอก มาพักอยู่บ้าน พี่สาวแฟน Tukta มาพักอยู่บ้านลูกสาวลาวนั่นเองเนาะค่ะเนาะญาติๆสิพักอยู่บ้านนำกันบ่มีผู้ใดพักโรงแรมเพราะว่าบอกง่ายๆว่าพี่สาวแฟน Tukta นะคะเพิ่นมีบ้านสองสามหลังเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยสิได้ไปพักบ้านพี่สาวลาวแม่ย่าบอกว่าบ่ต้องไปพักโรงแรม
Can you put
เนาะค่ะเนาะเราก็อา Tukta ก็มีบอกแม่ย่าไว้อยู่ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าฉันไป test โควิดแล้ว ยังบ่ทันหูผลตามกำหนด เพราะว่า Tukta จะต้องไปวันศุกร์นี่ แล้ว Tukta เพิ่งไป test มื้อนี้ที่จริง Tukta ก็พยายามไปมื้อวานนี่แหละค่ะ แต่ว่าไปบ่ทันคือคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเขาปิด Tukta ก็เลยไปมื้อนี้เนาะ Tukta บอกย่าว่าถ้าเกิดผลออกมาว่าทันวันศุกร์เนี่ย Tukta บ่ไปได้บ่แม่ย่าว่าบ่ได้บ่ได้เธอต้องมาเพิ่นว่าแล้วลาวก็บ่ให้ Tukta ไปพักโรงแรมเพราะว่าเราย่าน Tukta เบี้ยวแล้วย่าน Tukta บ่ไปนั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ Tukta ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่า เป็นหยังฉันต้องไปอีกแล้ว Tukta ก็บอก พ่อเธอดิหยังประมาณนี้ล่ะบอกแฟนว่างานไว้อาลัยงานศพพ่อเธอดิเราก็ ที่ทุกคนที่มานั่นก็คือแบบเป็นญาติเธอว่าแม่นญาติฉันเราฉันก็แบบ ภาษาหยังก็บ่ได้เป็นหยังต้องฉันอีกแล้วบ่อิหยังประมาณนี้ล่ะก็คือ Tukta ก็ต้องไปงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ย่าเพิ่นอยากให้ไปแล้วเพิ่นอยากเห็นหลานเพิ่นนำคือเพิ่นอยากให้เฮา ไปพบไปเจอกับพวกญาติๆลาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่ Tukta ศูนย์เนี่ยก็เพราะว่าสามีเราบ่ไปนำเราบอกว่าเราหยุดงานบ่ได้เพราะว่าเดือนที่แล้วน่ะเรา take vacation แล้วเนาะค่ะเนาะที่นี่เราเลยเฮ็ด take vacation บ่ได้อีกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นสิพากันไป DC นำเด้อพ่อแม่พี่น้องพากันไป DC มื้อหนึ่งนำนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าให้พักอยู่บ้าน ลูกสาวเพิ่นดีกว่ามารอลุ้นนำเนาะค่ะเนาะว่าผลตรวจสิออกมาเป็นจังใดเราก็มารอลุ้นนำว่า Tukta สิ ได้ไปผลตรวจสิออกมาก่อนมื้อวันศุกร์บ่แล้ว Tukta สิได้ไปงานไว้อาลัยปู่บ่เนาะค่ะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าถ้า Tukta ได้ไป ถ้าเกิดว่า Tukta ขออนุญาตเพิ่นว่าให้ทำคลิปทำวิดีโอลง YouTube ได้บ่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเพิ่นอนุญาต Tukta ก็สิทำคลิปทำวิดีโอมาแชร์กับท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดเพิ่นว่าบ่ได้ Tukta ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็อาจสิมาเว้าให้ฟังเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ Tukta ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้า Tukta สิเอาเรื่องหยังมาเว้ามาแชร์กับท่านผู้ชมเดี๋ยวจังมารอรับชมต่อไปโอ้ยท่านผู้ชม อีกแล้ว ป๊าดคุณ ตาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเครื่องบิน อีกแล้วท่านผู้ชมคือแบบบ่รู้ว่าคิดว่าก็เป็นช่วงฝึกหัดหรือว่าช่วงอีหยังเรียนเครื่องบินอีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็เลยลืมเว้าลืมเลยว่า Tukta เว้าหยังเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กด
จั่งใดก็ค่ะเนาะ
Subscribe ให้ Tukta กับครอบครัวในเด้อค่ะอย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเนาะค่ะเนาะก็ทนๆ Tukta ฟัง Tukta จ่มบ่นไปในเด้อค่ะจักสิไประบายทางใดเนาะค่ะเนาะก็เลยมาระบายใน YouTube นี่แหละค่ะเพื่อเกิดว่า FC มีคำแนะนำหรือว่าออกความคิดเห็นอีหยังบอก Tukta ได้เด้อค่ะเด้อ Tukta จะต้องพาลูกไปเนาะค่ะเนาะไปแมริแลนด์เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเราก็สิไป DC อีกเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ Tukta ก็ขอคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ See you guys later. Thank you for watching. Have a great day, everyone. Bye bye.